สวัสดีครับอ้ายรันพันธุ์เมืองนะครับมาพร้อมกับสาระดีๆเพื่อพี่น้องคนไทยทั่วประเทศเช่นเคยนะครับ มีข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับเงินบำนาญผู้สูงอายุ 3,000 บาทในตอนนี้นะครับซึ่งวันที่ 23 กันยายนที่ผ่านมาคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์หัวหน้าพรรคไทยสร้างไทยนะครับก็นำทีมไทยสร้างไทยนี้ลงพื้นที่พบปะพี่น้องประชาชนที่ตำบลโนนสูงตำบลหัวนาคำอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งทางด้านคุณหญิงสุดารัตน์ได้มีการกล่าวว่าหลังจากที่พรรคไทยสร้างไทยได้มีการยื่นร่างพระราชบัญญัติบำนาญผู้สูงอายุแห่งชาตินะครับและก็ทางสภาได้มีการบรรจุร่างพรบบำนาญผู้สูงอายุ 3,000 บาทนี้ที่ทางพรรคไทยสร้างไทยเสนอลงเว็บไซต์รัฐสภาแล้วนะครับซึ่งในวันนี้พรรคไทยสร้างไทยจึงเริ่มคิกออฟแคมเปญบำนาญประชาชนเดือนละ 3,000 บาทที่จังหวัดกาฬสินธุ์ก็เพื่อให้พี่น้องประชาชนร่วมลงชื่อสนับสนุนกฎหมายเพื่อเป็นการผลักดันสวัสดิการดูแลผู้สูงอายุรองรับสังคมผู้สูงวัยซึ่งเป็นหลักนโยบายดูแลตั้งแต่เกิดจนแก่ของพรรคเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้มีชีวิตที่มีคุณภาพอย่างมีศักดิ์ศรีสร้างสุขภาพให้คนไทยแข็งแรงก่อนป่วยรวยก่อนแก่พร้อมเชิญชวนพี่น้องประชาชนร่วมลงชื่อสนับสนุนกฎหมายทั้งนี้เพราะประเทศไทยเป็นประเทศกำลังพัฒนานะครับประเทศแรกในโลกที่กำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยแบบเต็มขั้นแต่ผู้สูงอายุส่วนใหญ่แก่ก่อนรวยทั้งที่ผู้สูงอายุทำคุณูปการให้กับประเทศดูแลครอบครัวทำงานหนักมาตลอดชีวิตซึ่งเราจะปล่อยให้ประเทศเต็มไปด้วยผู้สูงอายุที่อ่อนแอและยากจนไม่ได้ดังนั้นนโยบายบำนาญประชาชนเดือนละ 3,000 บาท และจะเป็นประโยชน์ถึง 4 ประการดังต่อไปนี้นะครับ 1. ผู้สูงอายุที่มีรายได้ไม่เพียงพอต่อการยังชีพสามารถดำรงชีพได้อย่างมีศักดิ์ศรี 2. เป็นการลดภาระคนหนุ่มสาวที่ต้องทำงานดูแลพ่อแม่ให้คนวัยทำงานสามารถดูแลครอบครัวอย่างเต็มที่ 3. ผู้สูงอายุที่ไม่ใช่ผู้ป่วยติดเตียงหรือว่าผู้พิการต้องไปเข้าโปรแกรมสร้างเสริมสุขภาพให้แข็งแรงที่ศูนย์สุขภาพที่รัฐจัดหาให้ใกล้บ้านโดยตั้งเป้าหมายลด 3 โรคสำคัญประกอบด้วยโรคความดันสูงโรคไขมันอุดตันและก็โรคเบาหวาน 4. นโยบายบำนาญประชาชน 3,000 บาทนี้จะเป็นกำลังซื้อมหาศาลที่จะทำให้เศรษฐกิจไทยมีการฟื้นตัวและก็หมุนเวียนในชุมชนจากการที่ผู้สูงอายุก็จะนำไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันส่งผลทำให้เศรษฐกิจไทยในภาพรวมดีตามมาอีกด้วยก็เป็นข้อมูลล่าสุดนะครับที่นำมาแจ้งให้กับผู้สูงอายุทั่วประเทศได้รับทราบกันนะครับส่วนลิงก์ในการสนับสนุนช่วยกันดันบำนาญผู้สูงอายุ 3,000 บาทนี้แอดมินก็จะใส่ไว้ในโพสต์แรกใต้คลิปนี้นะครับก็อยู่ที่พี่น้องประชาชนตัดสินใจช่วยกันลงชื่อเกี่ยวกับบำนาญผู้สูงอายุ 3,000 บาทในครั้งนี้นะครับหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆมีประโยชน์ต่อไปวันนี้สวัสดีครับ